เอาเร่ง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 เร็วเร็ว เร่งไปเลยเร่งไปเลย อมตะมหานิรันดร์การอยู่บนเทือกเขาเจ็ดยอด อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับเขาเจ็ดยอด อำเภอเจ็ดอำเภออะไร อำเภออะไรครับอำเภออะไรอยู่จังหวัดอะไรครับ ที่นี่ครับมากันได้มาเป็นครอบครัวแต่ อย่าทำของ
ได้กูตีดิ ได้กูตีดิ
อ่าคุณแจ้วกับคุณมาจากกระบี่นูกับมาถึงเถือเก้าเจ็ดยอดนี่มันมีความอลังการหรือว่าความเทวา สุดยอด
มาได้เห็นความสุดยอดครับ
สุดยอดของเถือเก้า
เพราะว่ามอกตรงนี้ไม่มีตัวตีไหนอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วกับกับคือมันบรรยากาศที่นี้มันมันมันมาอลังการ อ่าคุณ ลูกกับลูกอินกับ นางนุชใบจากกับญาติเส้นนัวเจ้าเจ้ากับในบรรยากาศเทวา
ไม่รู้ไม่รู้
ลมพัดมาโดยมีสายหมอกกับ
อากาศไม่รู้ไม่รู้ครับ
อากาศไม่รู้ไม่รู้
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นแบบไหนครับ
ลมมันเย็นครับ
ลมมันเย็นครับลมมันเย็นลมมันเย็น
เย็นเลยถึงเด็ดมันตรงตาเลยมันได้รู้
กับแดดมันจ้องตาครับ อ่าปล้านกับปล้านตอนนี้ปล้านมีความรู้สึกมันเปลือมัง
ความรู้สึกว่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด คุณอันนั้นอันนั้นอันว่า ว่าเพื่อนมังกับตอนนี้กับ
ตอนนี้
บรรยากาศ ใกล้หลอกการให้กับการโรคครับโรคใกล้หลอกการโรค ไอ้รถร่นป้าเก๋ทำไรกับรถร่นโดละ นางเล่ดินกับว่ามันจะเหมือนกันไหมกับเบิ้ลจะเบิ้ลกับจะล้าง ไม่เหมือนกับไม่เหมือน อ่าไม่ได้กับอ่าไม่ได้ต้องมาเล่กันทีนี้ครับ นี่คือบรรยากาศบนเถือก็จะหยดไม่ต้องไปเที่ยวตึงเชียงใหม่ ไม่ต้องไปเที่ยวตึงบนดอยแถวปากเนื้อ ต้องมาเล่กันเตนี้นี่เตเตเตบ้านเราอำเภอกงราจังหวัดปัตตาลุง อ่าไม่ได้อีกแล้ว บรรยากาศก็คือเตนี้นี่ร้อยว่าเปื่อน นี่คือสุดยอดแล้วครับสุดยอดก็เสือก็บรรทัด
ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วตัวเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ ตั้งตัวตั้งเส้นป้อมกับเป็นน้ำแก้งไปแล้วครับ เป็นน้ำแก้งไปแล้วครับ ครับตอนนี้ป่ากาน้ำร้อนขึ้นมาครับ ต้มน้ำร้อนขึ้นมาปรุงตักครับแต่ว่าพอป้าขึ้นมาตั้งกับไม่ได้ตันต้องหน้าที่ครับเย็น เมื่อออกจากตู้เย็นแล้วครับ บรรยากาศอ้าไม่ได้อีกแล้ว ก้องเตกับก้องเตอ้าไม่ได้แล้วอ้าไม่ได้แล้วนี่คือสุดยอดจริงๆ นูก็ไปยืนชมบรรยากาศกันบนก้อนหินกับผมใต้ไปแต่ว่ามันเละอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่ามันมอกมันบังกับ มอกบังหมดเลยครับ มันบังกับมันมาโดยที่ว่าลมพัดมามันเหมือนกับว่า โยนในไอ้นู่นเลย
ว่าเรื่องตับเรือครับ
โยนในอุบเก้าหิมะกับ
มกแสดงว่าแก๊กนะครับ
แก้กับแก้แก้ บังกับบัง
ครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีครับครับผม
เข้าใจไหมครับ คือนี่คือนี่คือ นี่คือพรานสัตว์กับ พรานสัตว์อีกคนที่ว่าไม่มีอีกแล้วนี่คือคนแรกกับเตป้านกเกี้ยวฟักกับกับของฟักแรกขึ้นมาถึงเก้าเจ็ดยอดครับ มีคนนี้คนเดียวครับ พรานเทว่ามีตัวตัวไปไม่มีนอกจากคนนี้มีคนเดียวครับ
แล้วก็ได้นกกันด้วยตัวกันเลย
ได้นกเก้าเจ็ดยอดตัวนะครับ จัดมันจริง